แผลที่เป็นมา 4 ปี ซึ่งหายาหลายตัวมากเลย ใช้ไม่ได้ผล อันเนี้ย อาทิตย์เดียวค่ะ
แผลเขาก็จะค่อยๆ ขยับวงเล็กลงเล็กลงแล้วก็ตื้นขึ้น ค่อยๆ ตื้นขึ้น ดีค่ะ
รู้สึกเห็นได้ชัดว่าพอมันแห้ง เนื้อมันก็ค่อยๆคืนกลับมา มันทำให้เรามั่นใจขึ้น
แผลที่เปียกๆมีน้ำเยิ้มๆมันแห้งอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ
จากที่เป็นหนองนะคะ ปากแผลก็ปิดดีแล้ว
มันเห็นทันตาเห็นนะจากที่เรา คนถ้าคนที่ดูคนป่วยเป็นแผลกดทับ แล้วก็เป็นเบาหวานด้วยจะรู้เลยว่ามันรักษายากมากกว่าจะหาย
เจอแล้วผลิตภัณฑ์ที่ดูแลแผลแม่มิ้นให้หายได้จริง ๆ อยู่ตรงนี้คุณผู้ชมชื่อว่า Qi Care คุณผู้ชม
แผลแห้งเกือบสนิท แผลอะไรก็ใช้ได้ สมานแผลสดได้ดีกว่ายาทั่วไปถึง 4 เท่า
ไม่เจ็บไม่ปวดแล้ว คือต้องบอกเลยว่าตอนนี้กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติมากๆ
Qi Care ผลิตภัณฑ์ช่วยดูแลแผลเบาหวาน ยืนยันจากเสียงของผู้ใช้จริง ว่าแผลแห้งไวไม่ลุกลาม